อาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้อง นักศึกษา หมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อบุญนาบุญศรีค่ะอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อายุ57ปี เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี ปีนี้เป็นปีที่2ค่ะ เป็นผู้คบคุ้นสวนป่านาบุญ1ดอนตาลค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตมาส่งการบ้านค่ะครู หลังจากไม่ได้ส่งมานานนะคะครู เกี่ยวกับเรื่อง ได้เจอภาษาตอนกลับจากบ้านราชนะคะครู ค่ะ วันนั้นก็กลับจาก บ้านราชนะคะไปเข้าค่ายพวกหมู่มิตรี ก็ตอนมาถึงบขส.นะคะลงรถไฟแล้ว จะมาขึ้นรถตู้นะคะ ที่รถตู้เนี่ยก็จะเจอโซเฟอร์ค่ะโซเฟอร์เขาพูดไม่ดีนะคะเขาพูดไม่ดีกับพระนะคะ เขาบอกว่า พระนี่ทำไม ชอบมาขึ้นรถตู้ไม่ชอบเลย เป็นพระแทนที่จะไปขึ้นรถบัสทำไมมาขึ้นรถตู้ไม่อยากรับเลยบอกหลายครั้งแล้วอะไรเขาก็พูดแบบเสียงโมโหทั้งหน้าตานะคะเขาก็พูดไม่ดี ทีนี้พอโซเฟอร์ ท่านโซเฟอร์ท่านเดินไปอีกทางหนึ่งทีนี้พระท่านก็เดินมาขึ้นรถตู้เพราะว่าท่านก็จะนั่งข้างหน้านะก็จะนั่งอยู่ติดๆกับท่านท่านนั่งอยู่ข้างหน้าสุด ท่านบอกว่าเอ๊ะโซเฟอร์นั่นเป็นอะไร ทุกทีเลย เวลามาขึ้นรถมันไม่ชอบรับมันเป็นยังไงมันมีปัญหาอะไรท่านก็ว่าอย่างนี้นะคะพระนั่นโซเฟอร์ก็พูดบ่นอะไรก็ไม่รู้บ่นคล้ายๆไม่พอใจไม่อยากรับนั่นแหละ ทีนี้ใจเรานะคะรู้สึกสงสารพระนะคะใจมันก็เป็น เอามาดูใจมันก็เป็นแบบ เหี่ยวๆเป็นเศร้าๆนะคะแล้วก็เป็นไปคล้ายๆจะไปโกรธให้โซเฟอร์ว่าเอ๊ะท่านเป็นผู้บริการรถทำไมท่านพูดไม่ดีกับคนที่มาใช้บริการที่ทำไมท่านพูดอย่างนี้กิเลสมันก็พูดอย่างนี้นะคะ พูดไปใจมันก็จะเศร้าๆแล้วก็จะไปโกรธโซเฟอร์ด้วยแหละค่ะทีนี้ แล้วก็มาตรวจใจแล้วก็โอ้ ก็เอาพุทธะนะคะพุทธะมาตรวจดูนะคะว่าพุทธะก็เข้ามาช่วยนะคะคุณรู้ว่า โอ้มันจะเป็นวิบากของท่านวิบากของพระนะคะเนี่ย ท่านถึงได้เจอแบบนี้แทนที่ท่านจะได้ไม่เจออะไรอาจจะเป็นวิบากของท่าน กิเลสเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของท่านแล้วก็นั่งเฉยๆเราต้องไม่พูดอะไรเราก็นั่งเฉยๆก็คุยกับกิเลสนะคะว่าเราก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะดีไปเองนะมันเป็นกิเลสมันเป็นวิบากของท่านเราต้องเชื่อชัดเรื่องกรรมมีจริงก็จะคุยกับกิเลสนะคะทีนี้กิเลสมันก็สงบลงนะคะครูที่แรกมันก็จะใจแหว่งแหว่งใจเศร้าๆสงสารพระท่านเป็นพระนะท่านจะมาขึ้นรถทำไมต้องมาไล่ท่านแล้วทำอาการแบบกิริยามารยาทคำพูดแล้วออกมาแบบไม่สุภาพนะคะ มันก็เลยทำให้ใจเราแบบนี่ไปด้วยนะคะแต่มาตรวจใจแล้วก็เราใช้พุทธะแล้วก็มันก็จะสงบลงค่ะก็ไม่ก็อยู่ได้นะคะก็นิ่งได้นะคะก็ไม่ได้โกรธทั้งโซเฟอร์แล้วก็มันก็สงบลงได้นะคะคุณรู้เจอเรื่องนี้นะคะคุณรู้ ค่ะคงประมาณนี้ค่ะคุณรู้สาธุค่ะ
ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ตรงที่ เรามีส่วนร่วมเหมือนกัน ได้ร่วมเห็นเหตุการณ์นะคะ ซึ่งถ้าเอามาดูจริงๆทั้งสองท่าน
ค่ะ
ท่านก็จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือท่านก็ได้ชดใช้ทั้งสองท่านนั่นแหละ แต่ถ้ามีวิบากใหม่ ท่านก็ได้ อะ เราก็ต้องได้ ทำจิตของเราเป็นเมตตาแล้วก็อุเบกขาไป ถ้าใครมีกิเลสอยู่ณเวลานั้นก็มีกรรมใหม่ด้วย ขณะที่วิบากเก่าได้มาชดใช้กันด้วยนะคะ คนหนึ่งก็ชังไม่อยากให้ขึ้นมา คนหนึ่งก็ชังที่ทำไมคนนี้มีปฏิกิริยาแบบนี้ กับเราอย่างเงี้ย ก็จะมีแรงผลัก ถึงกันและกันที่ทำให้ท่านมีวาทะกันแบบนั้นนะคะ วิวาทะกันแบบนั้น แต่อาบุญนาก็มีส่วนร่วม ในการได้เห็น แต่ถ้าเราเห็นแล้วเราเข้าใจเราก็จะเก็บประโยชน์ได้ การที่เราได้เห็นสิ่งใดน่ะ เรามีส่วนร่วมส่งเสริมมา หรือว่ามีการเพ่งโทษถือสาเรื่องเหล่านี้มานี่แหละ เราถึงได้มีส่วนร่วมในการที่จะมาทำกรรมใหม่ของเรานะคะ กรรมใหม่ของเราคือการทำใจของเรากับสถานการณ์แบบนี้ นี่เป็นโอกาสของความเจริญของเรานะคะ เพราะว่าเราเห็นน่ะ เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เมื่อก่อนนี่ก็จะ
จิตเราจะ
โมโหให้ท่านโซเฟอร์นะคะ ว่าท่านพูดจาไม่ดี
ค่ะ
<laughs> ก็จะโมโหให้ท่านมีทางใจนะคะ
ค่ะ นี่แหละเราจะขอบคุณเหตุการณ์ได้ ว่าเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นมาให้เราได้ตรวจสอบนะ ว่าใจเราเนี่ยมันเจริญไปถึงไหน มันสามารถที่จะเปลี่ยนจากอิทธิภาวะที่พอเห็นปุ๊บมันปรุงแบบมีกิเลสมาปนเนี่ย กับการที่เอากิเลสออกได้ไหม มาอยู่ในจุดที่เป็นจิตของปุริสภาวะได้ไหม นี่เราก็จะได้เจริญจากเหตุการณ์ที่เราเห็นนี่แหละค่ะ ค่ะ อนุโมทนากับอาบุญนาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญดร. ผุษดีค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะพิสูจน์ความก้าวหน้าของเราก็คือปุริสภาวะเนี่ยแหละค่ะ คือความที่ไม่หวั่นไหว กับเหตุการณ์คือเราประมาณแล้วแหละว่าเราช่วยไม่ได้แต่ถ้าเมื่อก่อน ความที่เราไม่มั่นคงเนี่ยค่ะเราก็จะอึดอัด ถ้าเรา ไม่มั่นคงมากๆเราก็จะออกมาทางป่า <laughs> อาจจะแบบว่าเป็นฝักใฝ่ฝ่ายใด แต่ถ้ามั่นคงมากอีกนิดนึงเราก็จะขัดเคืองใจอยู่ข้างในก็อยู่ๆก็ไปทุกข์เรื่องของคนอื่นนะคะทั้งที่เราประมาณไม่ได้แต่เมื่อไรก็ตาม
ค่ะ
ที่เรามั่นคงขึ้นเราประมาณอย่างดีแล้วเราไม่ ก็มันต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ มันก็จะนิ่งขึ้นก็จะสงบขึ้นก็จะมีแค่สองสิ่งที่ชนกันโดยไม่มีสิ่งที่สามจากเราไปร่วมแต่สิ่งหนึ่งเนี่ย ถ้ามองอีกทีนึงเนี่ยถ้ามองจากเมื่อก่อนทางที่เราเคยมองเราก็จะมองเหมือนเราแล้งน้ำใจไหมคะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ไงเรารู้อยู่แล้วว่าทำไปมันก็คือยิ่งทำให้มันแย่ลงกว่าเดิม นะคะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทุกอย่างมันมองได้สองมันขึ้นกับสภาวะภายในของเรานั่นแหละ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะคะว่าบางทีเนี่ยค่ะเหมือนที่เมื่อวานน้องฟ้านะน้องฟ้าเด็กของเราเนี่ยก็พูด ก็ปล่อยไปตามวิบากของแต่ละคนเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำได้มากที่สุดแล้วแต่เราไม่ทุกข์กับเขาค่ะก็ยินดีด้วยค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะคุณปัญญา
ค่ะ เติมคำว่าไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์กับเหตุการณ์นั้นก็คือเราไม่อยากได้อะไร เราไม่ได้อยากได้อะไรจากโชเฟอร์ เราไม่อยากได้อะไรกับเหตุการณ์ ไม่ได้อยากได้เหตุการณ์ดีๆ ถ้าเหตุการณ์มันราบรื่นสามัคคีกันเราจะเป็นสุข ตรงนั้นนะคะจุดที่เราจะบอกว่า เกิดอะไรขึ้นก็ตามองค์ประกอบเหตุปัจจัยที่จะเกิดขึ้นนั่นแหละ แล้วเราก็ยินดีอยู่ร่วมเหตุการณ์ใจของเราเนี่ย จะยอมให้เกิดอะไรขึ้นก็ได้เนี่ยค่ะ หยุดอยากของเราคือหยุดตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้อยากมีสุขกับการที่โอ้ถ้าเขา พูดดีแล้วเราจะเป็นสุขใช่ไหมตรงนั้นน่ะคือจุดที่เราจะตามรู้ให้ได้ว่าอ๋อเราจะไปอยากให้เขา พูดดีแล้วเราจะเป็นสุขเราจะไปกำกับชีวิตใครได้ นี่เรากลับมากำกับจิตของเราดีกว่าอย่างนี้นะคะจุดประเด็นของการที่เราจะไปล้างค่ะอาบุญนะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
เดี๋ยว คุณรู้เรียนถามหน่อยค่ะ ทุกวันวันนี้ช่วงนี้จะส่งการบ้านมีทุกวันอะไรคะแต่ก่อนก็วันที่11ถึง14ช่วงนี้
ต่อไปคิดว่าจะมีส่งการบ้านก็น่าจะต้องสัมพันธ์กับวันค่ายนะคะ วันค่ายว่ามีค่าย onsite แล้วทีนี้ค่าย onsite นี่จะมีการถ่ายทอดสดที่อาจารย์หมอเขียวบรรยายค่ะ เราก็จะ ใช้ช่วงก่อนอาจารย์บรรยาย หรือและก็หลังอาจารย์บรรยายเนี่ยที่ทาง onsite ทำกิจกรรมอย่างเช่นวันนี้นะคะ เราก็จะฟังอาจารย์บรรยายก็คือตัดไปจากรับการบ้านใช่ไหมคะ เรารับการบ้านตอนเช้าไปถึง 10 นาฬิกาก็ไปฟังอาจารย์บรรยาย 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา พอ 12 นาฬิกาเป็นต้นมานี่ก็จะมีพี่น้องจิตอาสาที่อยู่สวนป่านาบุญ2แบ่งปันประสบการณ์ เราก็ฟังท่านชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนี้จากนั้นเราถึงมา รายการของการส่งการบ้านต่อ เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมที่เวทีก็จะเป็นการสาธิตยาเม็ดต่างๆ แล้วก็จะเป็นการเข้ากลุ่มอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้ผสานกันสองเวลานี้ เพราะว่าเราจะไปกำหนดเป็นวัน ทุกวันที่ 11 ถึง 14 นี้ไม่ได้แล้ว เพราะมีใน 11 ถึง 14 บางครั้งก็ตรงกับค่ายอาจารย์ก็จะบรรยายอยู่ในห้องนี้ด้วย
อ๋อ
ก็เราก็จะเปิดซูม คือเราเปิดซูมตั้งแต่เช้าพี่น้องก็เข้ามาได้มาส่งการบ้านเสร็จก็ฟังอาจารย์ต่อฟังเพื่อนพี่น้องในค่ายออนไซต์ต่อ แล้วก็ค่อยมาส่งการบ้านกันใหม่ แล้ว เราจะกำหนดว่าเวลาประมาณ 16 นาฬิกาที่พี่น้องทำรายการสายด่วน เราก็จะ เชิญพี่น้องทำรายการสายด่วนต่อประมาณนี้ค่ะ แต่บางวันที่ไม่ใช่ค่ายออนไซต์ อาจจะเป็นวันเดินทางหรือวันที่เราไม่สะดวกเข้าซูมก็ จะไม่ได้รับการบ้าน ดังนั้นจะแจ้งพี่น้องตอนอปริหานิยธรรมนะคะ ให้สังเกตว่าเขาจะแจ้งล่วงหน้ากับการอปริหานิยธรรม ดูไปเป็นวันๆกำหนดตารางเป็นประจำยังไม่ได้ แต่ว่านักศึกษาก็จะอยู่ในจำกัดอยู่แล้วว่า ถ้าแจ้งก็คืออยู่ในห้องอปริหานิยธรรมนั่นแหละหนึ่งนะคะ แล้วก็ห้องนักศึกษากลุ่มหนึ่ง แล้วก็อยู่ในช่วงอปริหานิยธรรมกลุ่มหนึ่งก็สังเกตเอานะคะ สังเกตเอาค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เริ่มได้2 วันค่ะ
ค่ะ
รอบใหม่นี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ต่อไปเชิญอาเตือนค่ะ สติธรรมค่ะเชิญค่ะ